ทูตสวรรค์แต่เดิมนั้นก็ไม่ได้มีรูปลักษณ์เป็นอาวุธต่างๆนานาตามที่เราเห็นกันตั้งแต่แรกเพราะรูปลักษณ์ที่แท้จริงของมันแต่เดิมมันก็คือผลึกคริสตัลไซฟิล่าไซฟิล่าเปรียบเสมือนหัวใจของเราเซเลซึ่งบรรจุพลังที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ในนั้นซึ่งมีนามว่าทูตสวรรค์เซเลจะเรียกทูตสวรรค์ที่เปรียบดังอาวุธประจำตัวออกมาเหมือนเทพที่ออกมาจุติบนโลกมนุษย์ซึ่งรูปลักษณ์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปและผู้สร้างเซฟิล่าพวกนี้ขึ้นมาก็คือทาคามิยะมิโอะโดยการแบ่งพลังของเธอออกมาเพื่อสร้างเป็นผลึกคริสตัลสีดำครีฟ้าซึ่งพลังของครีฟ้ามันไม่สามารถเข้ากับร่างกายของมนุษย์ได้จึงทำให้สาวน้อยที่ตกเป็นเหยื่อของมิโอะเมื่อได้รับครีฟ้าเข้าไปก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งจนเปลี่ยนร่างเป็นปีศาจร้ายไม่ว่าจะเป็นปีศาจน้ำแข็งปีศาจแสงปีศาจสายลมปีศาจกุญแจเป็นต้นเพื่อไม่ให้เกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมามิโอะจึงต้องปรับแต่งผลึกคริสตัลครีฟ้าให้เข้ากับร่างกายของมนุษย์จนกลายเป็นผลึกคริสตัลเซฟิล่าในปัจจุบันนั่นเองทูตสวรรค์หรือจอมมารที่ปรากฏมาในเรื่องมีจำนวนทั้งหมด52ทูตสวรรค์ซึ่งมันก็มีจำนวนเยอะมากถ้าพูดในคลิปนี้คงไม่หมดแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมเลยจะทำทูตสวรรค์ตามตำนานเซฟิรอสก่อนนั่นเองครับซึ่งมีจำนวนทั้งหมด25ทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ของเรื่องนี้อ้างอิงมาจากตำแหน่งของต้นไม้โลกเซฟิรอสโดยจะไล่ตั้งแต่ตำแหน่งของฐานจนถึงตำแหน่งของยอดต้นไม้โลกซันดันฟอนถึงเมตาตอนและสุดท้ายมีตำแหน่งพิเศษก็คือดาแอดของมิโอะนั่นเอง เริ่มจากไซฟิล่าตำแหน่งล่างสุดของเซฟิรอสมาลครูดทูตสวรรค์จักรพรรดิล่าสังหารซันดันฟอนรูปแบบเก้าอี้บัลลังก์ดาบผู้ครอบครองยาโทงามิโทกะอาภรณ์จิตเดชานุภาพหมายเลข10อาโดไดเมลิกรูปร่างของซันดันฟอนจะเป็นเก้าอี้บัลลังก์สีทองอร่ามที่มีดาบขนาดใหญ่เสียบอยู่บนยอดเก้าอี้บัลลังก์เมื่อดึงออกมาจะสามารถใช้ฟาดฟันศัตรูจนขาดสะบั้นได้ซันดันฟอนไม่ได้แค่ฟันวัตถุทุกสิ่งให้ขาดไปได้เท่านั้นยังสามารถฟันมิติเพื่อเปิดประตูไปยังโลกคู่ขนานได้ด้วยท่าโจมตีด้วยคลื่นดาบจะมีทั้งหมด3ท่า 1. ซันดันฟอนสกายเบรกเกอร์ดาบตัดท้องฟ้าเป็นท่าที่โทกะจะเหวี่ยงดาบไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง 2. ซันดันฟอนเคสเซนสกายสไตล์ท่าโจมตีนภาจันเซียวเป็นท่าที่โทกะจะเหวี่ยงดาบขึ้นไปโจมตีศัตรูขึ้นไปบนฟ้า 3. ซันดันฟอนเอเลกี้ซอสเพลงดาบอะไรเป็นท่าที่โทกะจะกวัดแกว่งดาบไปข้างหน้าพร้อมปล่อยคลื่นดาบจำนวนมากทำลายบริเวณตรงหน้านอกจากท่าโจมตีด้วยคลื่นดาบแล้วโทกะยังสามารถกางบาเรียสีม่วงเพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ซันดันฟอนมีทั้งหมด4โหมดได้แก่ 1. ซันดันฟอนโหมดเก้าอี้บัลลังก์จะเป็นเก้าอี้บัลลังก์ธรรมดาซึ่งจะปรากฏลงมาจากท้องฟ้าเพื่อทำลายรัศมีเป็นวงกว้างเท่านั้น 2. ซันดันฟอนโหมดยานสเก็ตบอร์ดโทกะจะทำการถีบเก้าอี้บัลลังก์จนเปลี่ยนโหมดเป็นยานสเก็ตบอร์ดเพื่อให้ชิโดขี่ไปหาโยชิโนะนั่นเอง 3. ซันดันฟอนโหมด armor โทกะจะฟันเก้าอี้บัลลังก์ให้แตกออก และชิ้นส่วนทั้งหมดก็จะมาประกอบกับร่างกายจนกลายเป็นชุดเกราะสีทองอันทรงพลัง 4. ซันดันฟอนโหมดฮาเวนเฮเรฟดาบแห่งจุดจบ โทกะจะฟันเก้าอี้บัลลังก์จนแตกออก และชิ้นส่วนก็จะมาประกอบกับดาบ จนเกิดเป็นดาบไม้ตายขั้นสุดท้ายขนาดใหญ่ที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลได้ซันดันฟอนโหมดยีเซเฮเลฟดาบที่รวมกันระหว่างทูตสวรรค์ฮาเวนเฮเลฟกับจอมมารเพเวอร์ชเลฟจนกลายเป็นดาบเล่มใหม่ที่ทรงพลัง ความสามารถของมันมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือการสังหารมิโอเยเซเฮเลฟถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่ามิโอโดยเฉพาะ ความสามารถอื่นเราเลยไม่ได้เห็นนั่นเอง แต่คาดว่าคงทำได้ไม่ต่างจากซาดันฟอนและนาเฮมาเท่าไหร่ จุดเริ่มต้นของทูตสวรรค์ซานดันฟอนนั้นเกิดขึ้นเมื่อมิโอะกำลังสร้างไซฟิล่าขึ้นมา พลังที่ถูกตัดแบ่งออกไปจากร่างกายของมิโอะก็คือผลึกคลีฟ้า แต่ว่ามันไม่สามารถยัดเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ได้ ถ้าเกิดยัดเข้าไปทั้งแบบนี้ มนุษย์จะทนรับพลังไม่ไหวแล้วก็ตายจากไป จึงจำเป็นต้องใช้มนุษย์เป็นเครื่องสังเวยในการปรับแต่งคลีฟ้าให้กลายเป็นไซฟิล่า ต้องใช้มนุษย์จำนวนมากในการปรับแต่งให้กลายเป็นไซฟิล่าได้ แต่แล้ววันหนึ่งมิโอะอยากจะลองลดขั้นตอนนั้นลงโดยที่ไม่ต้องสังเวยชีวิตของมนุษย์ เธอเริ่มสร้างไซฟิล่าซาดันฟอนขึ้นมาโดยการแบ่งพลังออกมาจากร่างกาย ผลึกไซฟิล่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว และขั้นตอนสำคัญก็คือการใส่ความรู้สึกลงไปในไซฟิล่า สิ่งที่มิโอะใส่ลงไปในซาดันฟอนนั่นก็คือความรักนั่นเอง ไซฟิล่าเริ่มมีชีพจรขึ้นมา จากนั้นก็กระโดดออกมาจากมือมิโอะ ไซฟิล่าเริ่มแปลงสภาพเหมือนกับร่างกายของมนุษย์มากขึ้น และกลายเป็นภูตแบบเดียวกันกับมิโอะ ตรงนี้ขอแทนชื่อเธอด้วยโทกะร่างพลิกผันก่อนแล้วกันนะ โทกะร่างพลิกผันที่ลืมตาดูโลกก็พบกับจิตสังหาร เหตุผลที่มิโอะมีจิตสังหาร เพราะมองว่าโทกะร่างพลิกผันเป็นผลงานที่ผิดพลาด ถ้าเกิดมาร่วมมือกับทางนี้ก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าเกิดมาขัดขวางก็กลัวแผนการจะล่มไม่เป็นท่า มิโอะเลยคิดจะกำจัดโทกะร่างพลิกผันทิ้ง เลยใช้ไอซอฟตึงร่างเอาไว้ และใช้ผ้าทอแสงแทงทะลุร่างของโทกะร่างพลิกผัน เพื่อดึงเซฟิล่าออกมา โทกะคนนั้นได้สลายหายไป แต่ว่ามิโอะก็ไม่สามารถทำลายเซฟิล่าซาดันฟอนได้ เพราะไม่อยากฆ่าภูตบริสุทธิ์ที่เหมือนกับตนเอง และโทกะก็ยังเป็นลูกคนแรกของเธออีกด้วย จึงเก็บเซฟิล่านี้เอาไว้ และปรับแต่งใหม่จนสมบูรณ์และทำให้เธอหลับไหลในโลกข้างเคียงเพื่อรอเวลาลืมตาตื่น เมื่อเธอปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกก็เกิดอากาศสั่นไหว และเข้าปะทะกับหน่วย AST เธอได้พบกับอิซึกะชิโดเด็กหนุ่มที่ยอมมาพูดคุยกับเธอโดยไม่เกรงกลัวอันตราย และเป็นคนแรกที่จะไม่ปฏิเสธโทกะทำให้เธอดีใจและเปิดใจคุยด้วย เธอนั้นเดิมทีไม่มีชื่อ เลยขอให้ชิโดตั้งชื่อให้เนื่องจากเจอกันวันที่ 10 เมษายน เลยตั้งชื่อว่าโทกะนั่นเอง ส่วนนามสกุลทางลาตาทอสจัดการเพิ่มให้ในภายหลัง พอต้องการเข้าโรงเรียนไลเซนเลยได้ชื่อเต็มว่ายาโทกามิโทกะ แต่ในเมื่อมิโอะตายไปแล้ว พลังวิญญาณบนโลกก็ต้องหายไปด้วย โทกะเองก็เป็นภูตแท้ๆที่เกิดมาจากพลังวิญญาณ ก็หายไปเช่นเดียวกันกับมิโอะแต่ก่อนที่จะหายไป เทนกะหรือโทกะร่างพลิกผัน เธอได้แย่งชิงเซฟิล่าของมิโอะมา เพื่อสร้างโลกของโทกะ เพื่อทำให้โทกะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชิโดเป็นครั้งสุดท้าย นั่นทำให้ได้ตัดสินกับมิโอะที่เป็นจิตสำแดงของเซฟิล่า โทกะรู้อยู่แล้วว่าทำไมมิโอะถึงไม่ยอมฆ่าเธอทิ้งไป ไม่ใช่เพราะว่าสงสารหรืออะไรทั้งนั้น เหตุผลที่แท้จริงจากก้นบึ้งของจิตใจของเธอคือ การสร้างโทกะขึ้นมาเพื่อมาฆ่ามิโอะนั่นเอง กว่าจะรู้ตัวมันก็นานมากแล้ว โทกะได้สร้างปาฏิหาริย์หลายต่อหลายครั้ง นั่นไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยแม้แต่อย่างใด แต่เป็นเพราะพลังของมิโอะที่สร้างโทกะขึ้นมาทำให้โทกะกลายเป็นตัวบั๊กที่สามารถรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้ตลอดเวลา ก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ถึงแม้จะตายไปแล้วก็ยังคืนชีพกลับมาช่วยชิโดในยามคับขันตลอดเวลาได้ และตอนนี้โทกะที่ครองพลังของมิโอะและเป็นพระเจ้าของโลกนี้กำลังจะฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิด ไม่ว่าจะใช้ทูตสวรรค์อะไรก็ไม่สามารถสังหารมิโอะได้ ขนาดชิโดใช้ทูตสวรรค์ของมิโอะโจมตีใส่ก็ยังลบมิโอะออกไปไม่ได้เลย ถึงร่างกายจะหายไปก็ยังเหลือแกนเซฟิล่าตราบใดที่ยังเหลือสิ่งนั้นมิโอะก็จะคืนชีพกลับมาได้เรื่อยๆ แต่ตอนนี้มีเพียงโทกะที่สามารถทำลายแกนเซฟิล่าได้ เธอรวมทูตสวรรค์ซันดันฟอนกับไนเฮมาเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นทูตสวรรค์หมวดใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเยเซเฮเลฟ ดาบอันทรงพลังที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่ามิโอะโดยเฉพาะ ได้ฟันใส่แกนกลางของมิโอะจากนั้นโลกของโทกะก็พังทลายลง โทกะได้สารภาพรักกับชิโด ในตอนที่โลกกำลังแตกสลาย ชิโดก็บอกรักโทกะกลับไป และโทกะก็ได้หายไปตลอดกาล1 ปีต่อมาชิโดได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่มีโทกะ แต่ว่าพลังที่เหลืออยู่ของมิโอะได้ทำพิธีอาคมภูตเอาไว้ โดยการล่อโทกะโลกคู่ขนานมาเก็บสำเนา เพื่อเอาไว้สร้างเป็นโทกะโลกหลักอีกทีหนึ่ง นั่นเลยทำให้หลังจากจบศึกบีโทกะ โทกะเลยโดนชุบกลับมาเป็นมนุษย์ด้วยพิธีอาคมภูตในตอนจบนั่นเอง ทูตสวรรค์จักรพรรดิล่าสังหารซันดันฟอนเบรด รูปแบบกรงเล็บ ผู้ครอบครองบีทโทกะ อภรจิตไม่มีการเปิดเผย รูปร่างของทูตสวรรค์ซันดันฟอนเบรดคือกรงเล็บที่ติดอยู่ที่มือขวาของบีทโทกะ เมื่อบีทสะบัดกรงเล็บที่มือขวาจะสร้างคลื่นการฟันที่ตัดขาดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง และยังมีความสามารถเปลี่ยนโหมดกรงเล็บเป็นซันดันฟอนรูปแบบดาบได้อีกด้วย ความสามารถก็เหมือนกับซันดันฟอนแบบปกติทุกประการเลย แต่ก็มีเรื่องราวของทูตสวรรค์ซันดันฟอนอีกโลกหนึ่งที่กำเนิดมาคล้ายคลึงกันกับโทกะ แต่เหตุการณ์หลังจากเจอชิโดช่างต่างออกไปเหลือเกิน โดยเหตุการณ์ที่เกาะอารูบิตอนที่เจอพี่น้องยาใหม่เป็นครั้งแรก โดนเปลี่ยนเป็นเกาะโอกินาวาในงานเทนโอที่แข่งร้องเพลงกับมิโคเอง ก็ไม่ได้เปิดร้านคาเฟ่เมดแต่เป็นคาเฟ่หูแมว การจำแลงกายของนัสมินั้น นัสมิไม่ได้จำแลงกายเป็นโยชินอน แต่เป็นยูซุรุ ชุดที่พวกภูตสวมในงานโคมิโคที่แข่งวาดรูปกับเนีย ก็ไม่ใช่ชุด bunny girl แต่เป็นชุดนางพยาบาล และในโลกนิทานชิโดก็ไม่ได้เป็นลูกหมู แต่เป็นสโนไวท์สุดสวย และหลังจากนั้นแผนการของ DEM ก็เริ่มขึ้น ชิโดโดนฆ่าตาย โทกะกลายร่างเป็นบีสและฆ่าทุกคนทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นลาตาทอส พวกภูต DEM และแม้แต่ประชาชนโทกะในสภาพบ้าคลั่งได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนเหลือตัวคนเดียว และในตอนนั้นเองก็มีบางอย่างกำลังเรียกเธอไปอีกโลกหนึ่ง มิโอะที่เหลือแต่พลังวิญญาณกำลังสร้างพิธีอาคมภูตและล่อโทกะโลกคู่ขนานมาที่แห่งนี้เพื่อเก็บสำเนา หลังจากเปิดศึกต่อสู้กับพวกชิโดอยู่นาน โทกะก็ได้สติขึ้นมา เธอเลยหนีกลับไปที่โลกเดิมของตนเอง ชิโดเลยวิ่งตามไปและใช้นาเฮมาเปิดประตูมิติ กระโดดเข้าไปในนั้น เมื่อเดินทางถึงโลกนั้นแล้ว สิ่งที่ชิโดเห็นก็คือ โลกที่ล่มสลายที่ถูกทำลายโดยโทกะ ชิโดได้วิ่งเข้าไปกอดโทกะเอาไว้แน่นอย่างคิดถึง และได้ไปเดทกันที่โรงเรียนไลเซนทั้งคู่ได้เล่าเรื่องราวของตัวเองแลกเปลี่ยนกันและกันแต่ว่าบีทโทกะประทับใจโทกะคนนั้นมากเธอทั้งกล้าหาญเธอได้ช่วยเหลือชิโดและทุกคนสร้างผลงานที่ดีเป็นอย่างมากแต่ว่าบีทโทกะนั้นเทียบไม่ติดเลยเธอเลยร้องไห้ออกมาทันใดนั้นชิโดเลยอยากจะชวนบิทโทกะกลับไปด้วยกันแต่ว่าเธอนั้นปฏิเสธเพราะว่าเธอไม่อยากจะเป็นตัวแทนของโทกะชิโดบอกว่าไม่ได้มองว่าโทกะคนนี้เป็นตัวแทนของโทกะเลยถ้าเกิดว่ามองว่าโทกะคนนี้เป็นตัวแทนโทกะแล้วก็โทกะที่โลกของชิโดคงโกรธแน่ๆแต่ว่าโทกะก็ยังปฏิเสธเพราะว่ากลัวอาละวาดขึ้นมาและฆ่าทุกคนอีกครั้งถ้าเกิดชิโดตายขึ้นมาอีกครั้งเธอก็จะกลายเป็นร่างบีทเหมือนเดิมชิโดก็บอกว่าถึงตัวเขาจะไม่มีพลังของคามาเอลอีกแล้วแต่ก็มีลาตาทอสจับตาดูตลอด 24 ชั่วโมงถ้าไม่บาดเจ็บหรือเจออุบัติเหตุไม่ตายคาที่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้พวก DEM เองที่ไม่มีผู้นำแล้วก็ล่อแร่จะไม่มีใครอยากจะฆ่าฉันอีกแล้วฉันมั่นใจถึงขั้นที่ว่าเป็นคนตายยากที่สุดในโลกนี้เลยนะแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นโทกะก็ยังปฏิเสธเธอบอกว่าอยากจะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทรงจำของชิโดและตอนนี้โทกะที่โลกโน้นกำลังรอชิโดอยู่เธออยากให้ชิโดคนนี้ได้ไปเจอกับโทกะคนนั้นเลยเรียกซันดันฟอนออกมาและฟันกลางอากาศเพื่อเปิดประตูนำทางไปยังโลกเดิมชิโดบอกลาโทกะโลกนี้และกำลังเดินทางเข้าประตูโทกะก็ได้เข้ามาจุ๊บที่แก้มและบอกว่าที่เหลือเอาไว้ค่อยต่อกับโทกะคนนั้นเถอะเธอส่งยิ้มให้เป็นครั้งสุดท้ายและชิโดก็หายเข้าไปในประตูเวลาผ่านไปคุรุมิก็ปรากฏตัวออกมาคุรุมิโลกคู่ขนานเป็นร่างจริงที่แบ่งซีฟิล่าออกมาเป็น2ส่วนเอาไว้ในตอนที่โดนโทกะฆ่าตายอีกส่วนหนึ่งอยู่ในร่างของตัวเองอีกส่วนหนึ่งอยู่กับบิโทกะคุรุมิโลกคู่ขนานได้มาเสนอโทกะว่านี่คุณโทกะสนใจอยากจะแก้ไขโลกใหม่ไหมนั่นคือข้อเสนอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของบิโทกะไปตลอดกาลก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของทูตสวรรค์ซาดันฟอนและประวัติของยาโทงามิโทกะทั้งสองคนเป็นอย่างไรกันบ้างครับซึ่งคลิปพวกนี้ผมเคยทำไปแล้วเลยอยากจะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งในข้อมูลที่ครบถ้วนและแน่นอนว่าโปรเจกต์นี้จะรวมทูตสวรรค์ทุกอันรวมถึงจอมมารเช่นกันทั้งในเกมนิยายและอนิเมะรอดูกันยาวๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม